ไอ้นั่นอะเคยเรียนไหมวงจรสีอะ อย่างนั้นแหละ
อ๋อการผสมแม่สี
เออ
<coughs>
แบบ น้ำเงินเจอเหลืองก็ม่วงอย่างเงี้ย
อืม อย่าพูดเลยค่ะ
ลืมหมดแล้ว
ไม่ไหวลืมแล้ว
อ๋อ วายไม่ตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจ
ลืมหมดแล้วค่ะ
อันไหนพูดมาสิคะมีสีอะไรบ้างผสมกัน
เรียน วงจรสีอะคะแดงเหลืองน้ำเงินไง
เหลืองผสมน้ำเงินได้เขียวเออรู้แค่นี้แหละ
เออ
เหลืองเหลืองผสมน้ำเงิน
ใช่ป่ะเหลือง
เออได้เขียว
แดงอะแดงอะผสมเหลืองแล้วได้เขียว
ผสมน้ำเงินได้เขียวอ่ะ
เอ๊ะ topic นี้มาได้ยังไงคะ
มาได้ไง
น้ำเงินผสมเหลืองแล้วได้ม่วง ใช่ไหมคะทุกคน
<laughs> ลืมแล้ว
ใช่ฉันเรียนวงจรเห็นไหมขนาดไม่ชอบวิชาศิลปะนะเนี่ย เวลาเรียนนะคะ ต้องตั้งใจ ลืมหมดแล้ว
หน้าสูตรเบอร์อะไรคะอันนี้เหรออันนี้
แค่นั้นเอง มันคือการผสมกันเพราะฉะนั้นน่ะโทนมันจะออกใกล้กันนั่นคือความเป็นจริง แดงผสม แดงผสมเหลืองได้ส้ม ส้มส้มผสม เหลืองได้เขียว <laughs> จะไปเขียวให้ได้แหละอะ
topic นี้ต้องจบแล้วล่ะค่ะ
จบตรงนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เก่งศิลปะ